เนี่ยเจ้าอุปกรณ์ตัด ปั๊มติ๊บนะฮะเนี่ย ซื้อไว้เป็น อะไรสำรองนะฮะ เผื่อรถมีปัญหานะครับ นี้จะมาตรวจสอบนะฮะ ตัวอุปกรณ์ที่ตัดปั๊มติ๊บนะฮะ อันนี้ใช้มดแก๊สอยู่นะครับ ก็เครื่องก็ จะตัด ไฟ ปั๊มติ๊บนะฮะก็ อันนี้ใช้โหมดแก๊สอยู่นะครับ สมมุติว่าถ้าเราตัด หมด น้ำมันนะครับ ไฟสีเหลืองไฟสีแดงตรงนี้ก็ จะ เปิดขึ้นนะฮะ จะแสดงขึ้นนะ เนี่ยไฟก็ จะติดขึ้นมานะครับ ในเมื่อเราใช้โหมดน้ำมันนะครับ ในเมื่อเราปิด โหมดน้ำมันนะครับ ก็จะใช้ โหมดแก๊สนะฮะสักครู่หนึ่งก็ จะดับนะฮะ อันนี้หลักการทำงานของ อุปกรณ์ตัดปั๊มติ๊บนะฮะเพื่อ ป้องกันไม่ให้เครื่อง ปั๊มติ๊บทำงานนานนะ สักครู่หนึ่งนะครับประมาณ 30 วินะครับเนี่ยก็จะตัดไปนะครับ อันนี้ใช้โหมดแก๊สอยู่นะ ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้